เรื่องราวดีๆมีพลังบวกกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอดีตลูกจ้างเทศบาลนะคะที่โดนพิษวิกฤตโควิด -19 ไปเต็มๆเลยแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ย่อท้อนะคะงัดสูตรเด็ดของคุณแม่มาทำสับปะรดทอดขายสามารถสร้างรายได้ได้ดีเลี้ยงครอบครัวได้เลยเลยค่ะ ที่ริมถนนสายมหาสารคามกำมะลาไสยนะคะก่อนถึงสะพานห้วยคะคางตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเป็นที่ตั้งของร้านเจ๊นันกล้วยทอดซึ่งมีเจ้าของร้านคือนางธนพรยินดีอายุ 47 ปีได้เล่าว่าเรียนจบปริญญาตรีทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ที่เทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนจะย้ายตามครอบครัวมาที่มหาสารคามได้ประมาณ 3 ปีพร้อมกับนำวิชาชีพติดตัวก็คืออาชีพขายกล้วยแขกมาเปิดร้านโดยมีเมนูทอดหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะประกอบไปด้วยกล้วยทอดเผือกทอดมันทอดฟักทองทอดโดยจุดเด่นของร้านเนี่ยก็คือในการทอดจะใช้น้ำมันใหม่ทุกวันแต่พอเจอช่วงวิกฤตโควิด -19 แพร่ระบาดนะคะทำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนักก็เลยตัดสินใจนำสูตรเด็ดของคุณแม่มาสร้างจุดขายนั่นก็คือสับปะรดทอดค่ะและเป็นเพียงร้านเดียวในจังหวัดมหาสารคามนะคะที่ทางร้านได้ใช้สับปะรดพันธุ์ปัตตะเวียที่ปลูกทางภาคใต้เมื่อนำมาชุบแป้งทอดน้ำจะไม่ออกมามากเหมือนสับปะรดพันธุ์อื่นๆส่วนรสชาติเนี่ยจะออกไปทางเปรี้ยวอมหวานเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเป็นอย่างมากทำขายแทบไม่ทันเลยละค่ะ
เรายังขายราคาเดิมแม้แต่น้ำมันก็ขึ้นแป้งขึ้นแล้วก็มะพร้าวขึ้นแต่เราก็ยังให้จำนวนชิ้นเท่าเดิมนะคะคือว่าเขาอยู่ได้เราอยู่ได้นะคะเพราะว่านึกถึง สุขภาพลูกค้าด้วยนะคะเราคิดว่าลูกค้ากินก็เหมือนเรากินอย่างเงี้ยนะคะเราต้องคำนึงถึงสุขภาพของลูกค้าเป็นต้น
และสำหรับราคาจำหน่ายนะคะจะจำหน่ายอยู่ที่ชุดละ 20 บาทโดยจะเปิดร้านทุกวันเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปจนกว่าของจะหมดและทางร้านก็ยังขายในราคาเดิมไม่ได้ลดปริมาณลงเพราะว่าเห็นใจลูกค้าที่รับผลกระทบส่วนรายได้อยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อวันเลยนะคะสามารถเลี้ยงครอบครัวและส่งลูกเรียนหนังสือได้เลยละค่ะ น่าทานมากเลยนะคะต้องบอกว่าโอกาสและอาชีพพิเศษเนี่ยมักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราชอบเสมอนะคะต้องลองหาดูค่ะ